สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเอฟซีเบิร์ตทุกู้ทุกคนเนาะเมืนน่อนีแมนเฮานัดกันมาก,กินมูกระถากับจุบระเกินแล้วก็คนทีไปดำหน้าให้เฮาเมื่อนั้น,น้ำเนาะพี่น้องเพราะว่ามีเอฟซีเพิ่นอยากเลี้ยงมูกระทอ่ะพี่น้องเฮานะพี่น้องพอดีฉลองแล้วดำหน้าเลยเพิ่นวาดำหน้าเพิ่นฉีเลี้ยงมูกระถาเนาะพอดีดำแล้วส้องส้มหมื่ออะลรพี่น้องแต่ว่า ถายังบ่มีเวลาว่างเนาะละอีกอย่างนึ่งกะมีทคนมีเวียกมีงานพี่น้องหากันแล้วหน้าใหม่ๆกะไปจอบหน้าไปวานพูยบางคนกันเนาะก็เลยห้าก็ว่างเมื่อนี้มื้อวานนี้กะว่าสิพ้ากันกินกะไปัวงัวงไม่ยเกิดกอนน้องพี่น้องก็เลยบ่ได้กินเนาะมาเมื่อนี้ว่างตรงกันเนาะแต่ว่ามีคนหนึ่งที่บวบางก็คือนะบาซิธาเนาะเพิ่นออกไปหน้าออกไปน้องไห้เพิ่นพี่น้องออกไปจอบเครื่องปูแล้วก็น้องปลาเพิ่นนอะเพราะว่า เดี๋ยวนี้เพิ่นกะเลี้ยงปลาเนาะพี่น้องเลยมันไก่แขมปลาเนาะมันมีงูออกมากินปลาเลยพี่น้องเพิ่นกะไปเจาะไปใส่หม้อเนาะเพิ่นกะเลยบ่ได้มไมกินน้ำเเผาเนาะพี่น้องแต่ว่าเเผอเชดบอกอันนี้เพิ่นแล้วเนาะเพิ่นกะบอกว่าเส้นเสียวเพิ่นว่าบ่ได้กินน้ำดอกออกมาหน้าแต่ว่าจริซื้องเนี่ยเออในเพิ่นกินเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นกะดำน้ำนั่นเดียวก็เเาเนาะอันนี้ที่ว่าเนื่องในโอกาสฉลองดำหน้าแล้วเด้อพี่น้องอีพีเพิ่นเห็นว่าเเผอดำหน้า หลายเถือแหงเนาะเพราะว่าลงแต่ละเถือกลับเบิดกะแล้วกับยุดเบิดกะแล้วกับยุดน้าพี่น้องประมาณสามสี่เถือนี่แหละพี่น้องลงดำหน้าปีนี้นะจังแล้วเนาะแล้วกะัดำไร้มือเติบเนาะแต่ว่าบริตรตัวเนียงกันชื่อซื้อนาะพี่น้องว่าลายใหญ่หางเนาะเดี๋ยวเขาไปจัดเครื่องที่เขาสีเฮ็ดเลยเนาะพี่น้องพี่น้องตอนนี้เขากลัไดนไปซื้อสีนจุ่มเนาะพี่น้องมันเปนดาซะเป็นสีนจุ่มเนาะเพราะว่าในบ้านคน่นขายจะจุ่มเนาะพี่น้องเพิ่น,นบรขิขายดาเนาะ ถ้าอยากกินดาต้องลงไปซื้ออาอยู่ในเมืองน้องพี่น้องเลยวันนี้มาบอกกาขับรถลงในเมืองเนาะมันรถร้ายพี่น้องบอกกาลงกไปกันเลยอ่าเปลี่ยนอาเป็นดาดมาก,กินเนาะพี่น้องแสบยคือก,กันเนาะซื้อมาสองสูตรน้องพี่น้องสูตรหนึ่งเจสซี่พันกีบเนาะพอดีเป็นเซนสีสิบพันกีบน้องพี่น้องซื้อมาอยู่สองสูตรเนาะอันนี้ก็เป็นหมอจูงเนาะพี่น้องนี่แหละกับยาตีกันเนาะบ,นบ้านๆกินแบบธรรมชาติน้องพี่น้อง ไม่ฮะหมอมากับไพี่น้องนุ่นนำหัวหอนอนะ่ะเนี่ก็เป็นน้ำซุปน้อพี่น้องน้ำจุนะ่มหอยเนาะงไปสื่อหาในบ้านนะ้องปกติเหมือนกันมีอาหารกินเลยพี่น้องแต่ว่าเอาเอามาสื่อซนะนะูพี่น้องกินะน้องพี่น้องหลายคนก็เลยมากินย่เยอะๆยุสัเนาะยังเอากระสีเทน้ำซุปลงไปในหม้อเลยน้องพี่น้อง น่นยหมยไเนาะหนเงอลยทงนะมันกใส่ไมเททงนึ่งกนนินเทาละสุดบนี้เฮามาเลแกทงหนือเลนอพี่น้องทั้งหนากสิเป็นกุ้งสองตัวเนาะเดี๋ยวเฮาเทออกเลทุ้งเอาเนาะพี่น้อง เกี่ยมเครื่องขาะชืเ่เพิ่นเนาะเด็กพี่น้องสีนทุกหนึง่งสุดหนึงน่งเนาะกับสีได้อย,ยู่ประมาณนี้มีสีนมูแล้วก็มีกุ้งสองตัวแล้วก็มีห่วงนมบ่อน่ะปลาหมึกเนาะพี่น้องบ่อนะแมนอะไรมีลหรีายกับสีนะโอเหรียแล้วก็มีพักมีหล่อนมีอันนี้เนาะพี่น้องลายหยางซึ่งเวทเข้มเท่ากับซื้อมาเพิ่มแล้วเนาะ นี่เป็นน้ำจิม้มแจ่วเพิ่นเนาะพี่น้องเป็นน้ำแจ่วนี่ก็เป็นหักพริกเนาะพี่น้องไวป้ปรุงใส่กับแจ่วแล้วกะมีไข่หน่ยนึงพักขกา้ากระดิ่งใส่จานเลยนาะพี่น้องพักกระดิ่มีพักบงพักกาดข้าวแล้วกะพักข,ะกะกขมเนี่ยมยคัไนมกพี่น้อง าผีที่ว่าร้ายมาจงขวัญมาพี่น้องซาจานะแน่เดี๋ยว่อจานก็ใส่สูตรยนื้เฮียเลยพี่น้องใส่ซ้ำใส่ได้เนาะเ่ได้จากโจ๊กออกมาล้างพี่น้องนี่นาะสูตรหนึ่งกับี่มีอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องพออาเหามีพักบรพาเสริมนำมาแตะเหินเฮ่าแล้วก็มีเห็ดเข็มมานำทงหนึ่งเนาะพี่น้องเกี่ยมมาเองนัตัวนี้เนาะ มันน่ากัดสิมาแกเจลน้องพี่นนอนเจลแบันี้หอนๆไม่นอากูนหมอโพดคากอะีก็ดีแหละแกจแลกกินเลยกจิถวายเวลากบบรุงไฟปรุ้มมันน้อพี่นนอน แกสองตัวไอเลยแกใส่แนปเกลน้ำต้มนะแกลงหมอนกวอนกินหมูกระทะกับต่างหนาเด้อพี่น้องม่ีไงหน่อยกับไปใส่ผูย Long sào mát hen Long sào mát hen đợi vì cái gì nắm nóng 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 นีไมาเด้อพี่น้องวัี้เปลี่ยนหมอแล้วเนาะวองหั่นนะเอาหมอจุ่มมาให้อื่นเลยวันนี้ใส่หมอดาเลยนะ

มันมินได้แบบหนาหนาหนาน่าเห็นบอกนี่ดูอะไรได้เนี่เด้อกินหมดได้ได้แด้นมันอันนี้ถ่าวก้อนยอลูกถ้า้เราลูกเขากินมันีเดียามันเี่ยเจุ่มแลยคอยนะเขาใหญ่ยากระดาษจุ่มเลยจุเเด้อวันนี้พี่น้องคำแหลอก้อนมูเลยม่นด้อวันแล้ก้อนมูนะแม่ก็กินก้อน อันนี้นะมันเป็นสีจุ่มได้มันเหลือว่มีน้ำมันเท่มอืะสาวสีจุ่มนี่ยมน้มอด้านมากบอนเร้ขายดีมาน่ล on mm -hmm. โอ้โอ้โอ้คิมอควาเนี่ยเสีย Skummelt. ใช่น้ำก๋วยอันนี้ได้มาบ่อปลาตรงหนมนได้วินอร่อยออบ่อขมมันอร่อยมาตืนเต้นม้กผอ้ยเบี้ยงมากกลไม่น่าโอ้โหบุกค้มเลยเด็อบนี้ได้แต่บนี้นะหลัเอาเลยได้คิดใช่แล้วเหรอมันเถื่อนนิดนองนัวขโกว่านี่ นี่แหละครับไม่หลงอ่นไม่รลงอ่อนอาลูกกับบกุโอ้ยของสินของใครแล้วก็หมอตามาต่อไลเดอพี่น้องมานนี้มาหันไปลางสีนมากัวชนใดกันเนี่ยบคาเขาจะปุ่งหายเนี่บแล่งัวองหายร่าก่อเออหนุ่ใหม่ม่มั นางเนาะปุงไหมกำชุซขึบนบรเทศเราเองเนี่บยบุกแบบใครเอาลงเธอนยังเป็นอันนี้อยูออ่ว่ะหข่าหอม,มเป็นหมทัลเอได้กิน,กเ,นปเป็นแ,นกนแลกะแบเลยเหรอเ็นไดกิแย

โสีมันตอนบางๆเอาลงขาเดียวอะไรอ่ะพาะลง่นร้หนาเนาะเปเก็บผักบุ้ละพามากกินเ้อล้องยังห้องที่เขาเหมือนแบบ้เะ่เสีย่ับุ้ละ่าใช่ก็ไม่ห้ะาอมบุ้ลผ่ามมีเนาะ่มีรสาเนาะ เบ้อแล้วท่งนี๋เนเบแล้วค่เนี้ยแ่น,น,น่เอาไปใชลูหัวีมามาท่นี็ต่ำหงนก็คือ้อาพี่น้องเนี่ยเสียแนะเสียแห้งคนละแล้วด้านหน้าซา้มือนี้แลท่ะนสาวน่ากลิ่นขอบใจเล้พี่น้องไีอย่างก็ได้จะลองแหลด้านหน้าเป็นาเที่ด้าหน้าไยหน คนณมาไปน้ำหนาหรกินเนาะกิแทไม่หนุ่อนี่แหลกินได้ยนหน่อกับใจได้ไรปวดดําดําไดดบ่ได้กินปวกินบ่ได้ดําวดํบ่ได้กินก็จะรอขอถึงรอองวดอแมวออนี่อนไรไม่ไก็ไปมื่อไหร่มาสรองต่อนเนาะมาซื้อแวอื่นเหรอ là bộ dạc bên đây đó bà Bộ mình thật tài lắm ừ. ăn còn yên cái mặt cao cái cả toàn bộ nhai đó <laughs> Mưa để đây luôn Toàn bộ nhai chắc đi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ ปวดขาเมื่อวานน่ะอยากเหลือเนื้อวดเนือาเปานาเล

อันน้ำมันใช้ดำปื eh, ๊ดๆมันยังเกิด hmm. น่ตรางโมแห้งริบไปเห็ดเวียงมาว่าเฮือลังเฮือลายกินก็เฮือออกเห็ดเวียงก็เฮือออก ไม่คันเบิงส่งคือสีอืดแน่เลยพี่น้องเออเคลียไปเคลียมาอยู่เบิหล่อนจาโท้งไหมโหล่อนพักมดีังไม่เกิดวังหันนะเห็นสวยนึงเลื่มงยานแล้วะจ้ะวังหันตักคุยตักไงอยู่ dư ผ้า tôi em nhé อยู่ thương ตัวเอง thương ผ้าเอา anh เด้อละเหมือนพอดีเด้อเออ <laughs> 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 <laughs>

คางใช่แล้วข้างใช่แล้วอันตันอยู่แปดเดือนไงไหวไหวน่อยรูเอื้อยนั่นนะแม่วางเฮือนวางเือนเอ็มอีมูนะแห้งอันสีเดือนบ่แห้งคือคนแปดเดือนนี่แหละแม่แม่สีอุ่มเหมือนแม่ตัวิงนะมือองหอีมอะบบวันนี้อีมเศร้าแลวล่ะอีมแหละพี่น้องเออขอบใจเด้ออย่งก็ได้ คาดำหน้าเพื่อนะวันที่ซ้พกกระบอกเน่ซืเล็กกระว่ถือไม่งแม่เขา่นอะไรเกินน้ำ่งแม่ช้าอะไร้าแม่้าเลย้าแล้จเป็นเฮ้ยดอาไปตัดหัวตัวละแก้นี่เองะบวงตักบวงยิกบวงยิกเสร็จค่ะหวตั้แด่โคฟล่องหาอยค่นั้นเยอ เดชิขาดละกินง่ายคืออาบน้ำเรียบประเกินนะเพื่อนผูมมากคือออกนะพี่น้องในซอาบน้ำคือว่ากินเขาก็บรรยากาศอยู่นะ ม่ฉีโต๊ะมือแรงจะว่าออกยูบจักดีนะลเจ้าวหายอันท้ามซื้อระบ่คายนตตี้มันอุกท้ามซื้อ่ห่งเท้าสเหมือนไรเหมือนฝืนนี่นะ โบกินแล้วมาชมาใส่ห้มูกินได้วันนี้โบกินกระคุ่มให้กินนะเป็นได้ประเกิดย่างโบญานบะเฮงๆได้กินเธอหนึ่งมูเอือดเมื่อไรเด่น่นแน่พี่น้องเอาพักใส่จนเต็มเ

บยดีดาดกระไม่หมอก็ดีกินิ่งลีด้แง่แยกันไปวทุกคนเลยพี่น้องขอบโมกขอบใจไร้ไร้เพื่ออันซื่อโมกกระทะให้กินกนยดีไม่แห้งด้วยซุปกายสบายใจจำหาับคนิ้นเพราจบตอนนี้แ้วพี่น้องบายบาย